Happy New Year, Happy New Year. May we all have our hearts and we will try. If we don't, we might as well lay down and die.
หน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9แต่เราจะไปคู่กับอะไร เดี๋ยวต้องไปคู่กับ0 9ก็ ปล่อยแค่9ก่อน นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9คือเอาง่ายๆ92แล้วกันเนาะปล่อย 92ไปแล้วกันครับกับ92กับ94 93มูนี่ปล่อยไปซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า9นะ500,000%มาแน่นะครับ มาแน่นะก็ เหมือน4นั่นแหละครับเลขวิ่งเราบอกไว้แล้วว่าหลุดยากครับ โค่นยากนิดนึงนะครับเนาะมีคนเมื่อคืนผมไลฟ์สดมีคนบอกว่าสั่งดับ4ไม่มา1,000,000%เจ้าใหญ่สั่งมากกว่าหรอที่นี่ คุยได้บาทเนี่ยมาคุยกันได้เครื่องเดียวครับมา2ตัวคุณเด้อดับแนวไหนเนาะ แต่ว่ากะ4 5มาไม่มาแต่ไม่ได้เงินนะครับ โอ้ยเนาะ อันเลขวิ่งเขาได้เยอะมันได้มาหลายแต่ว่าซื้อซีหาซีนมาได้แล้วครับมันอยู่ข้างหน้าเนาะ ตัวละหมื่นโอ้ยว่าอย่าง
บอกที่ไหนปวดหัวปวดหัวเลยวะ
ลอตเตอรี่ผมนี่350ใบ คันออก4 4 5ยังได้รุ่นรางวัลที่หนึ่งอยู่เด้ อันนี้ไม่ได้รุ่นแล้วไปยื่นคู่หน้า แต่ว่าก็เหมือนคำที่ว่าครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4งวดหน้านะครับ17 มกราคม 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ปล่อยตัวเดียวไปก่อนก็คือ9229นะครับผมแค่นั้นแหละนะไม่ต้องกลับหัวนะครับ เนี่ย บางคนก็ว่า753บ้าบ่625บ่เป็นดิ
สามตัวหน้าปะ
เดินทางปลอดภัยครับเด้อก็ตามธรรมเนียมครับเขาได้เลขรูดอีกแล้ว2งวดติดแล้วนะรูดนี่นะเป็นงวดที่4 13 งวดเข้า12
กูเหลือใจแล้ววะ
เหลือใจแล้วเนาะ
โอ้ แม่งเอ้ยหาพี
โอ้ย ปูเจ้าหลงเลขแล้ว ได้44มานะ บ่ถือเด้อ44นะ คือผมเห็นในฝันอยู่หรอกบางคนเขาก็ตี44นั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ตีอย่างนั้นเราตีพยายามให้เข้า45บอส เห็น4แล้วผมยกมือถ่ายอยู่เพราะตัวสุดท้ายผมไม่เห็น5ผมก็เห็นอยู่หัวน่ะ5 4แต่ผมนึกว่าอยู่หลัง
545
หา4 5ก็ได้มันหา4 4ป๊อดดับเขาครับ
แต้มเดียวอีกแล้วไอ้แต้มเดียวอีกแล้วโอ้ยมึงเร็วที่แล้วก็85คือได้เหรอวะ
เดี๋ยวคนก็ด่าคอยอีกว่าตัวเดียวนึง อ๋อ
เดี๋ยวเงินใส่ปีใหม่
เออ <laughs> เอาเดี๋ยวอันนี้
ใจเย็น